สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลไทยลีกเมื่อคืนที่ผ่านมาหน่อยดีกว่า ก็เป็นเกมนัดที่ สาม ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม เริ่มกันที่อุทัยธานีเปิดบ้านแพ้กับ บี จี ไป ศูนย์สอง เกมนี้ทีมเยือนได้ประตูจากอีกอร์เซกเยฟ แล้วก็ชนาทิพย์สงกสิน เมืองทองยูไนเต็ดก็แพ้คาบ้านให้กับการท่าเรือไป หนึ่งสาม ทีมเยือนได้ประตูจากบาลอสเทเดลี่ แฮมิลตัน แล้วก็ธีรศักดิ์เผยพิมาย ส่วนเจ้าบ้านได้หนึ่งประตูจากจุดโทษของวิลเลนป๊อป นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยการท่าเรือขยับไปอยู่ที่ สอง ครับ เก็บเพิ่มเป็น เจ็ด คะแนน บี จี อยู่ที่ ห้า มี ห้า คะแนน เมืองทองอยู่อันดับที่ สิบสี่ มี หนึ่ง คะแนน ส่วนอุทัยธานีบ๊วยเลยครับ ยังไม่มีคะแนนเลย มากันที่ดาวซัลโวล่าสุดยังคงเป็นวิลเลนไลล่าของชลบุรีที่ซัดไป สี่ ประตู และทิ้งท้ายกันไปด้วยโปรแกรมนัดต่อไปเกมที่ สี่ ของฤดูกาลวันศุกร์ที่ สิบห้า กันยายน มีบุรีรัมย์เปิดบ้านเจอตราด แล้วก็แบงคอกพบกับสุโขทัย วันเสาร์ที่ สิบหก กันยา บี จี เปิดบ้านเจอเมืองทอง ราชบุรีพบโปลิศเทโร แล้วก็เชียงรายจะเจอกับขอนแก่นยูไนเต็ด วันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด กันยามีชลบุรีเจอกับลำพูนวอริเออร์ การท่าเรือเปิดบ้านเจอประจวบ แล้วก็ปิดท้ายด้วยวันจันทร์ที่ สิบแปด กันยานครปฐมจะพบกับอุทัยธานี